โทสะกดยังไง
เอาล่ะเหตุเกิดเนื่องจากสนุกมาก เรากลับมาที่ Guess the Drawing กันอีกรอบหนึ่งปุ๊บปั๊บเขาเข้ามาก่อนแล้ว เอาทำไมหงายหลังไปอย่างนั้นนะ
แต่หนูก็
อะไรคะคราวนี้อะไร
อันนี้คืออะไรเนี่ย
เป็นเม็ดเม็ด ดำดำ
ไม่เข้าใจ เขาจะรู้ไหมให้เขาเขียนเถอะเนาะ
เรียกว่าอะไร สี่เหลี่ยม
แรคคูน แรคคูน
แรคคูนเหรอ
ใช่
เรือแน่เลย อ่า
Shipwreck
ฮะ
ship
รู
boat เปล่า ship boat
ฮะ
ship เรือ ship ไง ship
อะไรเนี่ย
ก็บอกแล้วว่า ship
สูตรเค้กไม่ต้องพิมพ์นะ ไม่ต้องพิมพ์ใบเพื่อนเพราะว่าสามคำเอง ไม่ต้องพิมพ์ ทำไมไม่วาดรูปอ่ะ นี่อะไรเนี่ยมันเหมือนโคอาล่า <laughs> มันเหมือนโคอาล่า อะไร แบ็กอะ โอ้โหวาดแบ็กไม่ได้แค่เนี้ย อะไรของเรา
ตาแชมป์แล้ว
เราบอกว่าเรามาวาดรูปหน่อย คุณแบนดูก่อน
เวนดูแล้วก็แชมป์
ใช่เหรอ
ใช่ก็คือเธอเธอปูปั๊บแล้วก็เวนดูแล้วก็แชมป์
อ๋อเหรอ เบลอหรอ
อ่าฮะ ทำไมจัมโบ้จอร์ด
เขาชื่อเบลอ จัมเบอร์จอร์ด อะไรจัมเบอร์จอร์ด นี่คืออะไร
ไซน์
Big Mountain
ไม่ใช่ ไม่ใช่บิ๊กเมาเทนอ่ะแล้วเขาก็พิมพ์
อะไรอ่ะ
อ่ะ อ่ะโอ นก
ยากเกินไปว่ะคำยาวยาว เนี่ยขนาดเขียนมาทั้งหมดฉันยังพิมพ์ไม่ได้เลย อะไรอ่ะ ไลท์เหรอ
Spaceship
ฮะ
Spaceship
ไลท์เหรอ สไลด์เหรอ ฮะเนี่ยยังงงเลยเนี่ย ฮะ ไฟ Flight attendant
อืม
โอ้โห โอ้ยากเกิน เอา fly ดีกว่า fly I believe I can fly. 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 <laughs> มีคนทายถูก ปุ๊บปั๊บกับหรือ เฮ้ยทายถูกหมด <laughs> ไม่ต้องวาดเอ้ยสุดยอด คำใบ้จำโหอย่างเหนือ ทายถูกเฉย
อาแชมป์ทำเป็นเพลงใช่ไหม
เออใช่เอา
I believe I can fly เพื่อนเดาถูกหมดเลย
สุดยอดเลยนะ
เขาบอกว่า I believe I can
เออ
jellyfish เอ้ย
jellyfish เหรอ เออ
J
jellyfish ไหนถูกไหม เอา
ผิดเหรอ
พิมพ์ผิดเหรอ
อืม
Octopus
jellyfish jellyfish มันสะกดยังไงอ่ะ J อะตัว jellyfish สะกดยังไงอ่ะ
อาจารย์บอกว่าผิดอ่ะ
ผมว่าสะกดเร็ว
คำว่าอะไรอ่ะ
อ๋อเจ พิมพ์ผิด
อาแชมป์ G ทำไม G ทำไมไม่เข้าใจ
เอาแล้วหนูพิมพ์เจไว้แล้วอ่ะ โอ้
ก็หนู
ไม่ทันเลย เพราะว่าพิมพ์เจไว้แล้วท่านไม่พิมพ์ผิด
อืม
ไป ตาหนู
mountain back อะไรอ่ะ
รีไซเคิลกับ mechanic เอานี้ดีกว่า รีไซเคิล
รีไซเคิลคือหนูว่าถังขยะนะ
อ่าถังขยะแล้วก็เป็นวนอ่ะ เป็นลูกศรวนสามอัน วาดถังขยะแล้วก็เป็นลูกศรวน วนเป็นวงกลมอ่ะสามลูกศรอ่ะ
รู้แล้วรู้แล้ว
เออ ได้รีไซเคิล ไหนดูดิว่าเพื่อนจะเดาถูกไหม
งั้นต้องเอาใหม่นะ
ดูดิเพื่อนจะเดาถูกไหม <laughs> Hammer เพื่อนถ่ายว่า hammer ปั๊บ <laughs> หนูว่ายังไงเป็น hammer รีไซเคิลเป็นลูกศรไง
เนี่ย
เอาแล้วตายแล้วว่าลูกศร <laughs>
ไม่เพื่อนตอบถูกแล้วรีไซเคิล
เพื่อนก็พังดิ ว่าลูกศรให้มันดีๆหน่อย ลูกศรยังไง <laughs> ลีเหรอลี ใส่
No
เฮ้ยมีถูกสองคนนะ ใช้ได้
แล้วก็ตาเพื่อนแล้วก็ตาหนู
เอ่อบล็อกโคลี่มาละหนูหนูบล็อกโคลี่มาแล้ว ตอนแรกหนูบล็อกโคลี่ยังไม่มา
หนูอยากให้เพื่อนออกอ่ะ เพื่อนเยอะเกินแล้วว่า
ทำไมอยากวาดเหรอ
หนู
เปลี่ยนห้องแล้วเนี่ย ดัก เขาไม่วาดแล้วก็คลิกไงกดคลิกโหวตเร็ว
ดัก
โหวตคลิกเร็ว
คลิกตรงไหน
ข้างล่างมันจะมีคำว่าโหวต V O T E
เอามีเพื่อนมาอีกแล้วว่าแต่โชคดีเพราะหนูเป็นคนที่สาม
ดัก Dex
หนูแหละไม่ โก ไอฉันหนูไม่รู้ว่าจะเอาอะไร
ด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์ทำไมมันเอาด็อกเตอร์อีกแล้วอ่ะ
ก็หนูรู้ศัพท์อะไรไหม เมื่อกี้เอาปลาทองอย่างเงี้ยเธอจะวาดได้ไหม Goldfish
เห็น
เฮ้ย ด็อกเตอร์ เป็นไงฉันเก่งไหมฉันรู้ด็อกเตอร์ เขาบอกว่า face face แล้วก็อะไรเอ่ย hair <laughs> ยาวไปแล้ว <laughs> วาดสีแดงเร็วเพื่อนก็งง <coughs> girl lady เพื่อนบอก lady ปั๊บ nurse ไปกันใหญ่แล้ว doctor <laughs> doctor เขาไม่มีตรงนั้นหรอก doctor เขามีตรงเสื้อเฮ้ยมีคนทายถูกแล้วสองคนแล้วสาม โอ้สุดยอดสุดยอด โอ้ย สุดยอด
คนตอบไม่ได้หนูเสียใจนะ
ตาแชมป์ roller coaster นี่
มาฉันทำ roller coaster นะ หนูพิมพ์ถูกเหรอ roller coaster ฮะ เฮ้ย ฮะ roller coaster
R
ทายไม่ถูกกันอีกเหรอ roller coaster อ่ะ
O
ฮะ
L L
roller coaster เนี่ยเห็นไหม วู้ฮู้ <laughs> ทายไม่ถูก
คนนี้แล้วก็ปุ๊บปั๊บใช่ไหม คนนี้แล้วก็ปุ๊บปั๊บเหรอ
ต่อไปเป็นไร
หนูละเมอ
ปุ๊บปั๊บมาแบบมาวาดอย่างเดียวเลยนะเธอ อยู่ตลกกับเราอะ
เก่งไหมป๊าเป็นแฮกเกอร์ โอ้ยบอกแล้วให้ตามปั๊บมา
อะไรอ่ะเนี่ยลีฟบ่ ลูซิเฟอร์
อาแชมป์ดูหนูว่ายน้ำได้สนุกมาก อาแชมป์เห็นหนูไหมเฮ้ยลีฟ เฮ้ยแป๊บนึงนะต้นมะพร้าวอะ coconut coconut leaf
Coconut leaf บ่
เออ
ไม่มันไม่ลงท้ายด้วย R
เฮ้ย อาแชมป์ดูนี่ไหม ดูหนูกระโดดลงน้ำไหม
เอ่อ มันต้องมีคำว่า hair แน่ๆ
อาแชมป์ดูไหมว่าหนูกระโดดลงน้ำ อาแชมป์ดูหนูกระโดด
อะไรอ่ะ อ๋อ ฟีเจอร์
ตาหนูหรือยัง
อ๋อฮะ
เอา ตาเพื่อนก่อน ถอย จะยืน
ตาหนูอ่ะ ไม่ใช่หนูแน่เลย หนูเล่นอะไรเนี่ยหนูอ่ะไปยุ่งกับเขาอยู่นั่นแน่
หนูไปได้ไงให้ถาม
เนี่ยเนี่ยผักเขาตกแหละ น่าโดนจริง
เอา ลงสมน้ำหน้า หนูบอกเพื่อนจะหล่นอะ
<coughs> อะไรอ่ะเนี่ย
ไป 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 ไป
iron เนาะ ไอ ไออะไรอ่ะ
ไอรอนแมน ไอซ์ไง
ไอซ์ไอ ไอ ซี อี ก่อน ไอซ์ไออะไร ice bucket อ่ะ
อ่ะแป๊บนึง ทีอะไรอ่ะ หนูไม่พิมพ์อ่ะ
ไอซ์ ไออะไรอ่ะ ไอศครีม โอ้
ตาหนูแหละ
เอาตาหนูเลยลุยเอาอะไร
อะไรอ่ะ
pumpkin pumpkin น้องวาด pumpkin ให้เพื่อนดู
หนูวาดเป็นหนูวาด
เออ pumpkin pumpkin น้องวาด
น่ารักมาก
pumpkin ให้เพื่อนดูนี่
The very fast.
เพื่อนบอกบาสเกตบอลว่ะปั๊บ
นี่ไง
นี่ไงทายถูกหมดเลยอ่ะเก่ง
อาแชมป์ตามมามาถ้าแชมป์อยากไปกับปั๊บมาเนี่ยเอาเฮ้ย
ไอ้แฮมมั่ง ยูนิคอร์น แฮมเราวาดยูนิคอร์นดูนะ
หนูไม่พิมพ์
ไหวไหม
หนูไม่พิมพ์เพราะหนูจะ
We are the champions
เพราะหนูจะขึ้นไปหา
We the fire We are the champions. We are the champions. We are the champions.
มันมีคนตอบถูกแล้ว
มีด้วยเหรอ
เออ แฮ่แน่ <laughs> หนูมาหาแชมป์แล้วไม่น่ารัก
เออ ยูนิคอร์นเนี่ยนะ
อาแชมป์หนูมาอยู่กับอาแชมป์แหละ
เออ
อยู่
ยูนิ ยูนิคอร์น แม่ถูกคนเดียว
แชมป์ดูดูบับผักดิ
ราคายราคาย อุตส่าห์ว่ายูนิคอร์นแม่
อาแชมป์ อาแชมป์ตามบับมาถ้าแชมป์อยากขึ้นไปบนหัวเพื่อนอะตามบับมาโอเคไหม อาแชมป์มาเน่ตามบับมาเน่
ไม่ตามเดี๋ยวกำลังกำลังทายอยู่อะไรเนี่ย
ไม่งั้นหนูขึ้นไปเอง
เดี๋ยวไปเล่นที่อื่นแล้วนะเดี๋ยวเล่นห้องอื่นแล้วนะไม่ทายของเลยเนี่ยกระโดดเล่นเกียนอยู่เนี่ย
ก็หนูพิมพ์ไม่รู้ก็หนู ก็หนูไม่รู้อ่ะ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ชิงช้าเหรอ
สวิง
สวิงเหรอ
ใช่
ไอ เอ็น จี น่าใช่เลยอะ สวิงถูกต้องเลยพิมพ์เลยสวิง S W
S
I N G
S W
W I
I S
N
เออ N
G
G อยู่ไหน ไม่มันไม่ทัน สะหนูหนูหนูพูดว่าสะอย่างเดียว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูฝึกไปเรื่อยเดี๋ยวหนูก็จะหาตัวอักษรเร็วขึ้น
เพราะว่ามันหายากอ่ะ
ไม่หนูจะชินไงแล้วหนูก็จะหาเร็วขึ้นไม่เป็นไรหรอกพิมพ์ไม่ทันไม่เป็นไรลองพิมพ์ดูก่อน
Hello my friend
อันนี้คือ
อะ
อันนี้คืออะไร my friend หนูทำอะไร นี่หนูทำอะไร หมายถึงปั๊บอะไปยืนทำอะไรอยู่ตรงนั้น ไปยุ่งกับเพื่อนจริงๆเลย ทายได้ไหม ฮะ เนี่ยชอบผลักเพื่อนลงมาจากแท่น มันน่าโดนไหม ไม่ไม่เพื่อนเขามองไม่เห็นเพราะเพื่อนเขาวาดรูปอยู่ น่าไปผลักเพื่อน ไม่ก็คือเพื่อนเขาวาดรูปเขาไม่รู้หรอกว่าตัวเขาอะโดนผลักลงไป เขากำลังอยู่ในตำแหน่งที่เขาต้องวาดรูป อ่านี่คืออะไร ทุกคนทายถูกไหม
หนูไม่รู้ อันนี้น่าจะเป็นหม้อ
Diamond ว้าว
โอ๊ ยไดมอนด์
สุดยอดเลย Hey baby girl เธอ
ขอโทษ ขอโทษ
หวนจินเหรอหวนจินเนี่ย
ขอโทษขอโทษ เมื่อกี้ เมื่อกี้น้องเกือบ
มาต่อไปน้องหวนจิน
ขนจีนสู้ๆขนจีนสู้ๆขนจีนไม่น่าไปเหยียบบนหัวเนาะ
เอาละออมเนียนออมเนียน
สู้สู้
ฉันว่าออมเนียน
แชมป์ออนเนี่ยสู้คนจีนไว้
ออมเนียนอย่างงี้ป่ะ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วดอบป่ะ มีตัว พี ตอนท้ายด้วยอ่ะปั๊บอะไรอ่ะสีฟ้า โดนยิงเป็นไงล่ะ สมน้ำหน้า
ไม่ใช่หนูตายเอง
อะไรอ่ะ สีฟ้า
Who wants to come with me?
ฮะดอบป่ะ dropper อะไรอ่ะ lollipop ป่ะ
Who wants to come with me?
hydro อะไรอ่ะ แม่ ไฮอะไรคะ What water อ่ะ waterproof อ๋อ waterproof อ่า water drop เหรอโถมันง่ายๆแค่นั้นเหรอ ไอเราก็นึกว่าคำยาก
เฮ้ยตามมาละ อันนี้คืออะไรอ่ะ
โอปธรรม
อะไรอ่ะ โดรนเหรอ
doll อันนี้ดีกว่า
ไม่เอา คืออะไรอ่ะ
ตุ๊กตา
โด ตุ๊กตาหมีก็ได้ อันนี้เพื่อนจะรู้ไหม
เอ่อ teddy bear ไง
ว่า
my teddy เอ้าไม่ใช่แล้ว หนูพิมพ์ก็ว่าอะไร doll เออถูก My teddy bear has two eye two eye เร็วเร็วเร็ววาดเร็วเดี๋ยวเพื่อนจะได้ไม่สงสัยฉันจะทายแล้ว My teddy bear has two eye I love my teddy bear My teddy bear to ear to ear
อาแชมป์มีใครตอบ ว่าแบไหม
to ear my teddy bear to ear I love my teddy bear
ยังมีคนตอบถูกเหรอ
ใช่ โอ้โห เพื่อนตอบถูกเลย โอ้โห ใส่กระเป๋าด้วย น่ารัก น่ารักเชียว น่ารัก เฮ้ย น่ารัก ตาใคร ตาใคร อันนี้ตาใคร โอ้โห ทายถูกใหญ่เลยปั๊บ โอ้โห เหลือแอบบี้คนเดียว
พี่ น้องน่ารักเนาะ
น่ารักเลยอ่ะ Jungle
จังเกิลเถอะ
Amusement Park นี่ก็สงสารหลาน smile แล้วกันนะ
สมายคือยิ้ม
เออ เอา smiley ตัวเบิ่มเบิ่ม
เอส ไอ สมายหนูผิด S M
ถูกไหมถูกไหม No no no
I
S ก่อน
L แล้วก็ E อ่ะสบาย
E
ถูกแล้วปั๊บถูก
ตึดตึดตึด
อืมอ่ะรู้แล้วรู้แล้วคราวเนี้ยเขารู้
<laughs> ทายถูกหมด ว้าวไม่เอาปั๊บ
เดี๋ยวปั๊บช่วยไหมเดี๋ยวปั๊บช่วยให้ขึ้นมาไหม
ปีนยังไงปีนยังไง
นี่ตามหนูมา นี่
แล้วปีนเก่งนะไหน
ขึ้นมาบนนี้ไงบนต้นไม้
อ๋อขึ้นขึ้นต้นไม้ก่อนเนาะ
มันยากหน่อยนะที่จะขึ้นนะมันจะติด
ไม่ยากหรอกปีนต้นไม้โถ
มันจะติด เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะติด
นี่เหรอนี่เหรอ
เฮ้ยเก่งอ่ะ โอ้ยฉันหล่นเพื่อนแป๊บนึงรอหนูก่อนนะ
เพื่อนทายว่าอะไรเนี่ยโปเตโต้
ห้ามกระโดดมุมสูงเพราะ
กระโดดมุมสูงเลยเนี่ย
อาแชมป์อยู่ตรงนี้ให้หน่อย
เหยียบหัวเหรอแล้วจะขึ้นได้ไหมเนี่ย
ก็กระโดด ถอยหลังแล้วก็กระโดด แต่
อ๋อถอยหลังแล้วก็กระโดดอย่างเงี้ย
อาแชมป์ทำให้หน่อย ขอขึ้นหัวหน่อย
ปึ๊บ
เพราะหนูตัวเล็กอ้าหนูขึ้นไม่ได้
นั่นเหรอ
กระโดดตรงนี้แล้วก็ลงไป
ลงไปตรงกลางเงี้ยเหรอ
ใช่
วุ๊บเงี้ย
ใช่แต่เราว่ายน้ำได้นะ
โอเคกีวี
ตาปั๊บชัวร์ตาปั๊บชัวร์
มาปั๊บแล้วเหรอเออเดี๋ยวจะดันให้ตกไปเลย
นี่ไง อาแชมป์อะไรอ่ะ เอาอันไหนดีอ่ะ
train ไง train ตรงกลางเออ
มันยากเกินไปไหม
ไม่ยากหรอก ดันปั๊บให้ตกลงไปเลย ดันปั๊บลงไป นี่เนี่ย train
แชมป์นั่นแหละก็
นี่เนี่ย ดันปั๊บลงไปเลย นี่ นี่เนี่ยดันไป ลงไป พิมพ์ก่อน T R A I N train
อาแชมป์พูดว่า train
train เพื่อนมองไปเฮลิคอปเตอร์ป่ะเนี่ย รถ ไม่ใช่นี่มีคนถูกแล้ว แอบบี้ แอบบี้ถูกแล้ว
เก่ง ทำไมเก่งจังเขาอะ
ดันปั๊บเลย
เอ้ยมีคนตอบถูกเยอะเหมือนกันนะ
ถูกเยอะ ปั๊บวาดเก่ง
เดี๋ยวทีหลังหนูค่อยพิมพ์ เพราะเดี๋ยวเขาจะได้รู้หมด ถ้ามีเวลาเหลือนะ
เราค่อยพิมพ์เหรอหมดเวลาแล้วสามวิแล้ว เหยียบใส่หัวมันเลยนี่ ปั๊บไปเล่นอยู่อ่ะ ปั๊บไปเล่นอยู่อะค่ะ ปั๊บไปเล่นอยู่อะค่ะ โอเค แค่นี้ก่อนนะวันนี้บอกเพื่อน
สำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ
เอาเลยปิดคลิป เอาโทรศัพท์มา วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ